ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำดับต่อไปผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว